ฌานก็คือพลังงานที่ทั้งภาคมรรค และภาคผล ฌานเนี่ย ภาคมรรค ก็คือภาคที่พัฒนาไปตั้งแต่ฌานหนึ่ง วิตกวิจาร นะลองฟังความหมายของฌานให้ดีๆวิตกวิจาร คือสภาพสอง สภาพสอง ใช้พยัญชนะว่าวิตกคำหนึ่งวิจารคำหนึ่ง วิตก เป็น static วิจาร เป็น dynamic เป็นพลังงานสอง วิตกคือสภาพจิตเจโตหรือศรัทธา วิจารเป็นลักษณะของปัญญาทำงานร่วมกันพิจารณาพฤติกรรม สรุปรวมแล้วคือ พิจารณาพฤติกรรม วิตกะแปลว่าเริ่มเกิดจิตมา แล้วก็เริ่มดำริ เขาแปลวิตกะว่า ตริ แล้วก็ตรอง วิจารณาก็ตรองวิจารณ์ ตรองตริเริ่มเกิดมาแล้วก็ตรองในสภาวะนี้แหละ ภาวะสองมันทำงานร่วมกัน นี่เรียกว่าฌานหนึ่ง มันสภาพที่สัมผัสต่างๆหูจมูกลิ้นกายเกิดสภาพขึ้นมา แล้วจิตเราเกิดอย่างไร เรียกวิตกะ ถ้าวิตกะมันมีกิเลสกามหรือกิเลสปฏิฆะร่วมมาด้วย เราก็วิจัยวิจารณ์ วิจัยแล้วก็เห็นพฤติกรรมของกิเลส จาระคือพฤติกรรม เห็นพฤติกรรมของกิเลสนั้นร่วมอยู่ด้วยคุณก็ต้องแยกเอากิเลสออกมาจะไปเอาจิตทั้งหมดมาฆ่าดับไปเลย บื้อๆซื่อๆเหมือนพวกนั่งหลับตาไม่ได้ เสียของหมด เอาตัวผีเอาตัวกิเลส ดึงเอากิเลสมา เมื่อกิเลสดึงออกมาได้ ไอ้กิเลสรู้ว่าปัญญาหรือ ความรู้ โลกุตตรธรรมเรียกว่าปัญญาหรือธาตุรู้ที่ยิ่งใหญ่วิชาหรือปัญญาหรือญาณ ก็พูดแล้ว ไอ้กิเลสมันเห็นหน้าปัญญามันวิ่งหูตูบหนีไป มันเป็นสัจจะ ถ้าคุณมาเป็น สีขาว ทับลงไปในสีดำสีดำหรือสี หม่นสีหมองสีเทามันก็หายไป ต้องมีพลังพอนะมันต้องพอ มันก็เป็นธรรมชาติ อันนึงเกิดอีกอันนึงก็ต้องดับ ก็เป็นธรรมดา นะ เพราะวิตกวิจารเริ่มทำงานฌานหนึ่งทำได้ขึ้นมา ก็จะยินดีเป็นฌานที่สองปิติ ยินดีที่เราชัดเจนมันเป็นปัญญาที่เฉลียวฉลาดพอมีทั้งตาหูจมูกลิ้นกายชลายตนะ มีทวารตาหูจมูกลิ้นกายครบใจด้วยเป็นหก เพราะงั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อธิบายอยู่นี่มันจะเกิด องค์ประกอบพร้อมเลยทั้งการสัมผัสแตะต้องกิเลสเกิดปัญญาซ้อนเห็นและก็ปฏิบัติทำจิตในจิตให้กิเลสมันลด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 เจโตปริยาน16ทั้งแถบ ก็จะแยกแยะได้หมดเลยราคะโทสะโมหะ ทำให้ลดได้ไหมวีตะลดได้ลดได้ลดได้อย่าง ขั้นที่หนึ่ง แค่วิกิตังกิตังสังกิตังจิตตัง ตามตระกูลนะตระกูลเสร็จศรัทธากับตระกูลปัญญา มันยังไม่ดีทำให้ดีเอาดีได้เป็นมหคตะ ถ้าไม่ดีมันก็ยังไม่ดียังไม่อมหคตะ ทำได้พ้นมหคตะมาเป็นสัอุตระ ดีแล้วดีดีเก่งขึ้นเรื่อยแต่จะมีปฏิภาณรู้ว่ายังไม่ที่สุด ดีกว่านี้ยังมีอีกดีกว่านี้มีอีกสัอุตรังจิตตัง จนกระทั่ง อนุตตรังจิตตังก็เป็นศัพท์ ที่บอกว่าดีที่สุดแล้วไม่มีอะไรดีกว่านี้และก็มีเงื่อนไขว่าไม่ดีกว่านี้คืออย่างไร คือเจโตก็เต็มปัญญาก็เต็ม เรียกว่าสมาหิตะหรือวิมุตติ อีกสองคู่ถ้ามันยังไม่วิมุตติถ้ามันยังไม่เป็นสมาหิตะอสมาหิตะยังไม่เป็นสมาธิตามของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่สมาธิทั่วไปแล้วอันนี้เป็นสมาธิของพระพุทธเจ้า ที่มีญาณปัญญารู้สัจจะรู้กิเลสรู้กิเลสลดกิเลสดับจริง กิเลสมันหมดจนกระทั่งแน่นอนจบ ครบ นี่เป็นเจโตปริยญาณ16หมดครบมันรู้แจ้งเห็นจริงด้วยสภาวะธรรมอาการลิงคนิมิตของจิตเจตสิกรูป สมบูรณ์แบบเป็นนิพพาน รูปที่ถูกรู้ เป็นรูป28หรือรูป24อุปาทายรูป24ก็มีลักษณะต่างๆถ้าจะอธิบายไปอีกนี่ก็จะลึกถึง อุปาทายรูป อีก24ซึ่งน่าอธิบายไม่ได้ทบทวนกันมานานแล้ว ที่เราจะรู้จัก รูปพวกนี้เนี่ย เราจะต้องปฏิบัติ ให้มี เวทนา108ถ้าคุณไป ปฏิบัติธรรมและมีเวทนาปฏิบัติและเวทนานี่จะแยกออกเป็นถึง108ฟังแล้วน่ากลัวฟังแล้วโอ้โห มันยังไงมันจะยากจังเลยเนี่ยมันไหวเหรอ นะ เรา คนที่ฟังแล้วโอ้โหมันยากจังเลยตายตายตายแบบนี้มันไม่ไหวหรอกท้อเลย เวทนาตั้ง108โอ้โห ฟัง108ก็มึนละ แค่จะมาจำไอ้ภาษาตั้ง108ชนิดนี่มันจะไหวยังไง ไหวมันมีหมวดหมู่ให้เข้าใจง่ายๆไม่ยาก นะ ท่านแจกเป็น หลัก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  ถ้าจำถ้าเผื่อว่ามีสภาวะอะไรไม่ยาก ถ้าไม่มีสภาวะก็เอาเถอะมันยังจำ ไม่ได้มากนักก็ไม่เป็นไรแล้วสภาวะที่มีมันจะนำพาให้เรารู้จักพยัญชนะเนี่ยเพราะอาตมาจะพูดซ้ำพูดซากอยู่ไปเรื่อยๆ เช่น108ฟังดีๆหลายคนแล้วยังสภาวะยังไม่เต็มใช่ไหม แต่อาตมาจะพูดพยัญชนะและตัวหลักพวกนี้ไป คุณจะอ๋อไปด้วยเลยพวกเรานี่แหละวันคนอื่นก็มาศึกษาอย่างเราได้1เวทนา2รู้ใช่ไหม2เวทนา3 3เวทนา5 4เวทนา6 5เวทนา18 6เวทนา36 7เวทนา108มี7หลักง่ายๆ เวทนา2มีกายิกะกับเจตสิกะ คือกายกับเจตสิก เอาค่อยๆอธิบายไปก่อนเวทนา3มีสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์3เวทนา5มีทุกข์มีสุข มีโทมนัสโสมนัส มีอุเบกขา5เวทนา6เกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจ กาย5คู่ ใจพอหมดกิเลสภายนอก5แล้วก็เหลือใจอีก1คู่ ก็เป็น6คู่ เวทนา6ทีนี้เวทนา6เนี่ย ตามันกระทบรูป มันก็สุขก็ได้ทุกข์ก็ได้ไม่ทุกข์ไม่สุขก็ได้ หูก็เหมือนกัน กระทบแล้วมันสุขก็ได้ทุกข์ก็ได้ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ได้ จมูกลิ้น กายสัมผัสหรือแม้ใจในใจเหมือนกันหมด 3 กับ 6 ทั้ง6ทวารเนี่ยมันจะสุขก็ได้ทุกข์ก็ได้ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ได้6ทวารมันก็เป็น18มันไม่รู้เป็นชาวโลกโลกียะ16เรียกว่ามโนปวิจาร18ขออภัย มโนปวิจาร18ไม่รู้มันยังเป็นชาวโลกโลกมันก็หลงไปกับสุขหลงไปกับทุกข์หลงไปนี่มาจริงจังอยู่กับสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์แบบ อาจจะเป็นล้างความสุขทุกข์แบบสะกดจิตก็ได้ไม่สุขไม่ทุกข์เป็นแบบโลกีอยู่ พวกนั่งสะกดหลับตาสะกดจิตหลับตาเนี่ยได้แค่เคหสิตเวทนา ได้แค่อุเบกขาเคหสิตะอุเบกขาเวทนา ตัวที่18ของเคหสิตเวทนาเท่านั้น ไม่ออกมาเป็นเนคขมมะ ไม่ได้มาเป็นโลกุตระเลย นะเพราะฉะนั้นจะไม่ได้ลดกิเลสสุขทุกข์หมดข้างนอกเหลือโสมนัสโทมนัสลดข้างในอีกจนเหลืออุเบกขา เป็นเนคขมสิตะอุเบกขา นี่อธิบายเร็วนิดหนึ่ง มันก็18เหมือนกันกับเกหสิตะแต่มันออกจากกิเลสหรือทำกิเลสออกไปได้เนคขมมะ ปฏิบัติจริงเลยตาหูจมูกลิ้นกายใจคุณก็ กระทบสัมผัสเกิดกิเลสและปัญญามีพลังปัญญามันก็มีฤทธิ์มีธรรมฤทธิ์มันทำให้กิเลสลดจริงๆกิเลสยาวตั้งแต่ กาม ภายนอก และกามภายนอกที่เราทำได้แล้วเป็นอนาคามีหมดกาม ก็ไม่ได้หมายความว่าเราหลับตาเราไม่ได้เห็น หูก็ไม่ได้ยินจมูกไม่ใช่ยังเห็นอยู่เนี่ยแต่อยู่เหนือมัน ยิ่งมีฤทธิ์ เหนือมันตลอดยิ่งยิ่งขึ้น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  ลดได้ในรูปาวจรอยู่ในรูปจิตข้างในลดได้อีกแต่ต้องลดอันนี้ได้ก่อนไม่ลดอันนี้ก่อน มันจะไปได้ไง กินทุเรียนไม่ปอกเปลือก ซัดเข้าไป ทั้งหนามข้างนอกเลยเอาสิลองดูดิ ปากเจอเลยเลือดไหลแน่ กินทุเรียนทั้งเปลือก <laughs> อาตมาชอบยกตัวอย่างนี่มันชัดดี ไม่ได้ต้องปอกเปลือกก็ออกก่อน ต้องทำลายเปลือกก่อนหรือทำลายกิเลสหยาบข้างนอกก่อน หมดแล้วจึงจะเข้าไปหาข้างในข้างในข้างใน นะ นั่นก็จะไปจะทำกับข้างใน ขั้นรูปขั้นอรูปได้ แล้วเราก็อยู่เหนือจึงอะไรว่าไม่ได้ข่มไม่ได้หนี ไม่ได้ข่มไม่ได้หนีเลยไม่ได้ข่มจิตเห็นอยู่รู้อยู่แต่ กิเลสมันทำอะไรเราไม่ได้มันไม่ทำ พยัญชนะมันก็พูดได้แค่นี้ สภาวะของใครที่มีเองจริงเราจะรู้เลยว่าโธ่ มันจริงจริง พวกนี้มันไม่ใช่เรื่องเสแสร้งมันไม่ใช่เรื่องเล่นตลกอะไร มันเรื่องจริงใจมันโธ่ไปแบกไปหาอะไรพระพุทธเจ้าแต่มีเวียงบางครั้งนาท่านมาเล่นตลกกับเราเหรอ ท่านก็มาหลอกเราตั้ง45 ปีแล้วท่านก็ปรินิพพานไปงั้นเหรอ มันเรื่องจริงมันเรื่องสัจจะมันเรื่องไม่ พระพุทธเจ้า อย่าว่าแต่ท่านเองท่านอยู่ใน ไอ้วังของท่านแคว้นของท่านแคว้นเล็กนะ แคว้นสักยะของท่านแคว้นไม่เล็กไม่โตหรอก แต่ในยุคนั้นในทวีปอินเดียมันมีแคว้นโกศลมันมีแคว้นมคธ อีกสองแคว้นเหมือนกับมีจีนมีอินเดียสมัยเนี้ย ที่อินเดียเท่านั้นในยังไม่ออกไปทาง
นอกประเทศ
คมนาคมมันยังไปไหนไม่ออก นะมันก็อยู่ในแคว้นในประเทศอินเดียงั้นเถอะ ท่านไม่เอา แล้วพระเจ้า พิมพิสารก็ตามพระเจ้าโกศลเปเสนทิโกศลก็ตามมีภูมิธรรมมันสมยุคสมสมัย บารมีของพระเจ้ามันใหญ่เกิดเรามีคนที่สมสมัย ก็ศรัทธาเลื่อมใสยิ่งเข้าใจโลกุตตรธรรมพวกนี้ แต่ท่านก็ยังต้องเป็นของท่านอยู่ตามบารมี พระเจ้าปเสนทิก็ตามพระเจ้าพิมพิสารก็ตาม แต่ก็ให้สิทธิพระพุทธเจ้าเต็มที่เอาเลย นะจะเผยแพร่ยังไงเผยแพร่เลย คนของพระเจ้าพิมพิสารเอง คนของพระเจ้าปเสนทิโกศลเองก็ตามแต่ดูเหมือนท่านตรัสกับพระเจ้าอชาตศัตรูซึ่งเป็นลูกชายของพระเจ้าพิมพิสารเป็นโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร ซึ่ง ได้ ทำปิตุฆาต พระเจ้าอชาตศัตรูนี่ก็ ประหารพ่อประหารพระเจ้าพิมพิสารและตัวเองก็ขึ้นครองราชย์ก็เลยมีอนันตริยกรรมของตนเอง แต่ขนาดนั้นก็ยังมาเข้าใจ พระพุทธเจ้าได้ พระเจ้าอชาตศัตรู มาเข้าใจพระพุทธเจ้าได้ โอ้โหสุดยอด จนกระทั่งพระเจ้าท่านได้ลองใจ ถามว่าท่าน ถามพระเจ้าอชาตศัตรู ถ้า คนของท่านผู้ที่ท่านรัก เป็นพระราชวัลลภ นะเป็นผู้รับใช้ใกล้ชิดเลย มาศรัทธานี่ ท่านจะเอาคืนไปไหม ตัดกับพระเจ้าเจ้าสุพระเจ้าเจ้าโรท่านจะเอาคืนไปไหมพระเจ้าจะบอกโอ้ยไม่มีแต่จะสนับสนุนเขาส่งเสริมให้เขาเนี่ย ขนาดพระเจ้าชาติศัตรูนี่นะมีอนันตริยกรรม มีอนันตริยกรรม ฆ่าบิดา แท้ๆยังมีภูมิปัญญาได้แต่เพราะอนันตริยกรรมถึง ก็ได้แค่นั้น ก็เป็นภาวะปัจจัยให้แก่พระเจ้าอชาตศัตรูเหมือนกัน นะที่ได้พบพระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมได้ศรัทธาได้เข้าใจในระดับไปเรื่อยๆสะสมภูมิธรรมไปเรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้น นะ นี่คือสัจจะที่เอาตำนานหรือเอาเรื่องราวจริงๆเป็นประวัติศาสตร์ของพระพุทธเจ้ามา ขยายธรรมะให้ฟัง มันก็ค่อยสั่งสมหน่วยกิจภาษาสมัยใหม่ สั่งสมหน่วยกิจของโลกุตรธรรม หรืออัญญธาตุที่อาตมาใช้ภาษาอีกภาษาหนึ่ง ธาตุแปลกธาตุใหม่ธาตุโลกุตระ ซึ่งมันไม่มีในโลกียะ นะแล้วมันก็ค่อยๆเกิดจริงมีคุณธรรมคุณสมบัติแบบนั้นจริง เกิด นะ อธิบายเวทนา2เวทนา3เวทนา5เวทนา6เวทนา18แล้วก็เวทนา18 2อัน รวมกันเป็น36เวทนา36ก็ปฏิบัติจริง มีคุณธรรม มีมรรคมีผลในเวทนาที่ได้ปฏิบัติ เป็นเวทนาอุเบกขาเป็นเวทนาสะอาดปริสุทธาปริโยธาตามุทุกัมมัญญาปภัสสรา เป็นเวทนาที่ยิ่งทำสะอาดได้ก็ยิ่ง ตกผลึกอเนนชา ตกผลึกอเนนชาอเนนชาอเนนชา ยิ่ง มีประสิทธิภาพแข็งแรง นะไม่ใช่แข็งตัวนะ แข็งแรง แววไว ทำงานได้เป็นมุทุปุตธาตุที่แววไวในตัวแน่นหนาแข็งแรงเป็นปึกแผ่น สั่งสมลงไปเป็นอเนนชาอเนนชาอเนนชายิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จึงเป็นสิ่งที่ยิ่ง เจริญไม่มีอะไรจะมาหักล้างได้อสังหิรัง ไม่กลับกำเริบอีกเด็ดขาดเพราะคุณธรรมนี้เป็นสัจจะที่ยิ่ง ไปสู่ที่สุดที่สูสัมโพธิปรายณะ อย่างไม่มีที่จะ ห้ามกั้นได้เลยเพราะมันเป็นสัจจะที่จริง เพราะฉะนั้นมันไปสรุปตรงที่ว่า ปัจจุบัน36อดีต36อนาคต36รวมแล้วเป็น108แล้วมันจะไปจำยากทำไม มี2มี3มี5มี6 มี18มี36 36ก็108ทีนี้36 108นี่แหละ มีปัจจุบันเป็นตัวสัจจะ ปัจจุบันเป็นตัวความจริง ผ่านไปเป็นอดีตแล้ว เป็นความจริงไหม ยังมาไม่ถึง เป็นความจริงไหม ไม่จริง เพราะฉะนั้นตัวปัจจุบันชาติ ถ้ายิ่งมีปัจจุบันชาติ36ที่มีพลังธรรมฤทธิ์แข็งแรง พลังของอดีต36ก็แข็งแรงอเนนชาสั่งสมลงไปอีกโอ้โหเป็นฐานที่ตั้งอย่างแข็งแรงเลยเป็นฐานพีระมิดให้ ช่วยกับปัจจุบัน ไอ้อนาคตมันจะมายังไงหนึ่งมันก็มาสู้สองไม่ได้เรานี่ปัจจุบันกับอดีตช่วยกัน36บวก36เป็นเท่าไหร่72กับ36 36มันจะมาสู้72ได้ไง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีโอกาสชนะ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  เพราะฉะนั้น อนาคตจะหนักหนาสาหัสมาเท่าใดเท่าใดเท่าใดก็ยังยากที่จะชนะ36 2 หมู่ เป็น72 36มาเท่าไหร่ก็ยาก เพราะฉะนั้นผู้ที่มีปัจจุบันชาติมีธรรมะที่ตัวสัจธรรมแข็งแรงตัวเนี้ย มันจึงเป็นฐานอาศัย ที่พิสูจน์ได้ยืนยันได้เลยว่ามันไม่ล้ม มันไม่ล้ม มันไม่กลับกำเริบมันไม่มีอะไรหักล้างได้อสังหิรังอสังกุปปัง แน่นอนที่สุด นะคุณธรรมของพระเจ้า ที่พูดเนี่ยเราใช้พยัญชนะบาลีก็ตามอธิบายเป็นภาษาไทยก็ตามพวกเราเข้าใจแล้ว มันเป็นจริงไหม พวกเราแม้มีป่านนี้ หรือมีเท่านี้ ยังไม่ถึงอรหันต์บ้าง ถึงอรหันต์แล้วก็มันมีปัญหาละยังไม่ถึงบ้างอนาคามีภูมิก็เข้าใจได้ดีแล้ว แม้สกิทาคามีก็เข้าใจได้ โสดาบันก็อาจจะต้องฟังไป พิจารณาตามไปศึกษาไปเพิ่มเติมภูมิไป แต่เข้าใจได้ไปตามลำดับตามลำดับตามลำดับใช่ไหม ทีนี้กลับมาหาคำว่าฌาน มาหาคำว่าฌานเมื่อกี้พูดไปบ้างฌานหนึ่ง แล้วเมื่อเราทำได้วิตกวิจารอธิบายแล้วนะเมื่อกี้ ได้ผลขึ้นมาก็ดีมีปิติ ช่วย ปิติก็จะเป็นอุปกิเลส หรือจริงๆแม้ปิติ มันมีขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นมันก็เกิดชินชา ภาษาไทยก็เอามาตีกินเลยว่าชินชา ชินชาเป็นไง ภาษาไทยมาเป็นภาษาไทยแล้วชินชาภาษาบาลีนะชินชาเนี่ย ชินชา มันก็เฉยมันก็อุเบกขานั่นเอง มันก็ สบายแล้วชินชาแล้ว ได้แล้วอ่ะชินนะก็คือชนะชาแปลว่ารู้ภาษาบาลี ชินนะแปลว่าชนะ ชาแปลว่ารู้ ชนะด้วยความรู้มันรู้มันชนะแล้วมันชนะ เพราะผู้ที่มีชินชา ผู้ที่มีความชนะทางธรรมะ จึงเกิดสภาพ สงบ สงบอันนี้เราเรียกในภาษาฌานขั้นที่สาม ว่าสุข มันเป็นความสงบ เป็นความสุข ที่สุขเพราะสงบไม่ใช่สุขเพราะบำเรอกิเลสนี่ต้องต่างกันเรียกว่าวูปสมุสุข วูปสมสุข สุขที่กิเลสลด ไม่ใช่สุขที่กิเลสมันบันเทิงเพิ่มโอ้โหอันนี้อร่อยมากขึ้นสนุกสนานมากขึ้น ตื่นเต้นมากขึ้นจัดจ้านมากขึ้นไม่ใช่ มันหายไปโลกโลกียะหายไปหายไป แล้วมันสงบ สงบพวกนี้ไม่ได้จืดจืดชืดชืดนะ มันแจ่มใส สงบแจ่มใสสงบอบอุ่นสงบ ชื่น ชื่นใจ ใช้ภาษาไทย สงบชื่นใจ มันไม่ใช่สงบจืดจืดชืดชืดแห้งแห้งแข็งแข็งไม่ใช่ ร่าเริงเบิกบาน ใช้ศัพท์สมบูรณ์แบบภาษาไทยร่าเริงเบิกบานมันสงบร่าเริงเบิกบานนั่นแหละทั้งหมดเลยนะทั้ง 7-8 คำ อิสระสบายสงบอบอุ่นอิ่มเอมเกษมใจใจก็คือเพิ่มพูนการเสียสละนั่นแหละ นะ เพราะเมื่อมันเริ่มได้ฌานสามเป็นคุณธรรมเป็นลักษณะอาการของธรรมะฌานหนึ่งฌานสองฌานสามขยายความมาแล้ว ทำในภาวะมีองค์ประกอบชัดครบ ไม่ใช่ไปนั่งหลับตาไม่รู้เรื่องรู้โลกไม่รู้อะไรไม่ใช่มีครบเลย เท่าที่ไทยแต่ละคนมีตาหูจมูกลิ้นกายและมีใจสัมผัสอันนี้นี่เรามีแต่ใจเราสิมีสภาวะธรรมที่มัน เป็นฌานอย่างลืมตาอย่างมีคุณธรรมคุณสมบัติแข็งแรงฌานแข็งแรงแข็งแรง จนถึงฌานสี่อุเบกขาและ ตบท้ายด้วยบุญ ประหารกิเลสเกลี้ยงสั่งสมเป็นอเนนชาแข็งแรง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  นะ เพราะฉะนั้นคำว่าฌานนี้จึงเป็นคุณสมบัติที่รู้ทุกอย่าง ประหารกิเลสหมดทุกอย่างและมีคุณสมบัติมีประสิทธิภาพของฌาน สมบูรณ์แบบขึ้นทุกอย่าง ใช้ในชีวิตของผู้ปฏิบัติเป็นฌานวิสัย ที่เป็นอจินไตย พวกคุณมีบ้างไหม อาตมาต้องถามอย่างนี้มีบ้างไหม โอ้เสียงดังเชียว เสียงดังเชียวมีบ้างนี่เป็นสัจจะที่มันเป็นสภาวะธรรมผู้ปฏิบัติจริงมีจริงพูดกันรู้เรื่อง ไม่ได้โมเมไม่ได้พูดเล่นดิ้นอะไร แล้วเราก็ได้อาศัยคนเขาจะพูดและคนเขาไม่รู้เรื่องด้วยเขาว่าพูดมันหลงอะไรอะไรก็ไม่เป็นไรก็พูดไปเขามันหลงมันอะไรแต่ถ้าเรามีสภาวะธรรมจริงอ่ะเราก็ได้อาศัยจริงของเรา จะไม่มีปัญหาอะไร เมื่อกับเรามีสตังค์อยู่ในกระเป๋าเงินล้านอยู่ในกระเป๋าหนอกๆเราควักกระเป๋าเราแล้วก็กำเงินล้านอยู่ในกระเป๋าเขาบอกว่าเอ็งไม่มีเงินหรอก มี ฉันมีเป็นล้านนะเนี่ยไม่เชื่อไม่มีไม่เชื่อช่างคุณเลย พูดยังไงคุณก็ไม่เชื่อเราก็ไม่ต้องควักมาอวดก็ได้ แต่ควักมาอวดเขาก็จะหน้าแตกเลย เราไม่ต้องควักมาอวดก็ได้เดี๋ยวเขาจะหน้าแตก แต่เราก็ไม่เห็นเป็นมหาอะไรนี่เราก็มีอยู่แล้ว นะคำในกระเป๋าแล้วไม่ใช่มีคนมือบอนมาเอาไปย้ายที่นะ <laughs> ในเพลงยาบอน <laughs> นะมีคนมือบอนย้ายเอาย้ายที่ไม่ใช่อยู่หนอๆอย่างนี้เป็นต้น นะ ฌานของพุทธจึงเป็นพลังงานจิตที่มีคุณวิเศษ ฌานคือพลังงานไฟ ที่เผากิเลสอันได้แก่ไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะไง นี่เป็นต้น ผู้ที่สามารถปฏิบัติฌานคือปฏิบัติการทำใจในใจในวงเล็บมนสิการ ของตนให้เป็นฌาน ให้สำเร็จ จึงทำบุญสำเร็จ อ่านไปเงี้ยฟังแล้วพวกเราเข้าใจเลยใช่ไหม แล้วภาคเพียรปฏิบัติสะสมผล วงเล็บอนุรักษณาประทาน ด้วยอาเสวนา คือทำซ้ำๆให้คุ้นเคย มันแล้วมันก็เป็นภาวนา คือ ทำดังที่มันได้นั่นแหละทำให้เกิดผลนะเกิดผลที่มันได้เรียกว่าภาวนา พหุลีกัมมัง นะก็คือมาก ทำให้มากจนกระทั่งมีอเนนชาภิสังขารคือมีจิตที่ปรุงแต่งได้ ด้วยสมาธิ ที่ มั่นคงแน่วแน่ไม่หวั่นไหวแล้ว นะแข็งแรงชำนาญบริบูรณ์ ตั้งมั่นเป็นสัมมาสมาธิ ซึ่งมีฌานสี่ได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบาก นะ นี่ก็อ่านหนึ่งพารากราฟ ในหนังสือคนจนที่มีแบบ นะ นี่เล่มสองนะเล่มสองคนจนที่มีแบบเล่มสอง นะ